ในหัวข้อถัดมาจะเป็นในส่วนของการเดินในส่วนของ ทรี ดี Piping ในส่วนของการดีไซน์แนว route ท่อ หัวข้อแรกก็คือเราจะได้เรียนรู้สำหรับทำในส่วนของ New Custom Part Part ที่เราจะทำ New Custom เราอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Valve Fitting Instrument Control Valve ต่างๆ พวกนั้นเราสามารถที่จะดึงเข้ามาใช้เป็นส่วนหนึ่งของแนว route ท่อของเราได้ แต่ว่าต้องมีกรรมวิธีเบื้องต้นก่อนในการดึงเข้ามา ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ generate ทรี ดี Pipe Routing สำหรับแนวท่อโดยใช้คอนเซปต์ของตัว Smart Route Manual Route การ insert ในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็น valve ว่ามีกรรมวิธียังไง นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ utility เช่นการ move แนวท่อพร้อมกับ standard pipe spacing ตามระยะ span ของแนวท่อกับขนาดต่างๆ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยของตัว SolidPlant ก็จะมีการใช้งานที่ง่ายยิ่งขึ้น พร้อมกับการใช้ในส่วนของ Assign Length การท่อสั้นในที่ใช้ในแนว route ท่อ บางแนวท่อเราอาจจะไม่ใส่ในส่วนของ Pipe Short Pitch ก็ได้ เราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ครับ Assign Length เข้ามาช่วย เราไปที่ตัวโปรเจกต์ของเราตอนนี้ได้มีการทำการเปิดขึ้นมาแล้ว ในส่วนของตัวโมเดลพร้อมกับ Area ต่างๆ โอเค เราไปที่ Area เอ สอง ลองมาดูในส่วนของตัวตำแหน่งที่เราจะใส่ในส่วนของ New Custom Part นั่นก็คือเจ้าตัว T-way Valve นั่นเอง เดี๋ยวเราลองเปิด part ที่จะทำการดึงเข้ามาใช้ในตัวแนว route ท่อเส้นนี้นะครับว่ามีหน้าตาแบบไหนก็คือเป็น T-way Valve นั่นเองแบบนี้ครับ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องมี part ก่อน จากนั้นก็ใช้ฟีเจอร์ตัวที่ชื่อว่า convert to fitting แล้วก็ใส่ตำแหน่ง port ของตัว T-way valve เนี่ยก็จะมี สาม port ด้วยกัน มี port หนึ่ง port สอง port สาม เราก็ต้องใส่ detail ว่า port หนึ่ง connect แบบชนิดไหนใช้ rating เท่าไหร่ ก็ต้องบอกรายละเอียดต่อแบบไหน เราต้องใส่ detail ลงไปให้กับเขานะครับ เพราะว่าตอนที่เราเอา T-way valve ตัวนี้ไปใช้เนี่ย มันก็จะต่อ connect แบบตามที่เรากำหนด ขั้นแรกก็แน่นอนเราต้อง active ในส่วนของลายนี้ก่อน โดยการดับเบิลคลิกไปที่เส้น center line โอเค อันนี้ก็ fix ตำแหน่งของตัว fitting width นิดนึงนะครับ จากนั้นเราปลด relation ตรงหน้าแปลน nozzle ตัวนี้ออก ทำการใส่ relation ใหม่ ดึงให้ติดกันกับตัว nozzle ของตัวปั๊ม แนวท่อก็จะขยับยืดลงไปต่อ แต่ว่าสังเกตว่าเดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของ component ที่เป็น T-way valve นั่นเอง ก็เลือกมาฟีเจอร์ของ valve แล้วก็ใส่ในส่วนเลือกของ tag บน dialog ของ valve tag ตรงนี้แหละครับ ก็คือบน dialog ของการเลือกข้อมูลเนี่ยเราให้เราเอาเมาส์ติ๊กไปที่ custom size ก่อน จากนั้นเราก็ลดไซส์ลงมา เพราะวาล์ว T-way valve ตัวนั้นใช้ขนาดไซส์ สาม นิ้วนั่นเอง ก็ดูที่ record นะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ main size สาม branch สอง นั่นเอง จากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม user custom ตัวนี้ให้เราเอาเมาส์เลือกไปที่ตัว part T-way valve ที่เราเตรียมข้อมูลเอาไว้ครับ ก็เลือกไปที่ตัว part ของเราตัวนี้แหละครับ จากนั้นก็กด Open นะครับ เขาก็จะดึงตัว part T-way valve มาใส่ให้กับเรา สังเกตว่าตรงท่อเส้นนี้เนี่ยมันเป็นท่อ หก นิ้ว ตัว connection ที่ต่อกับ flange ด้านบนของ T-way valve เขาก็จะใส่ท่อรถให้กับเราด้วย สังเกตว่าตัว branch เนี่ย port ของ branch มันหันไปทางด้านซ้ายนะครับ เราต้องการหันก็ใช้ฟีเจอร์ rotate component แล้วก็บอกมุมปรับลงมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สังเกตว่าตรง port ด้าน branch ของ T-way valve มันกลืนกับเจ้าตัวข้องอ fitting อยู่ เราก็ทำการ active line ที่อยู่ด้านขวามือ จากนั้นก็เลือกไปที่ตัวปลายท่อนะครับ เพื่อปลด relation ที่มันต่ออยู่เดิมออกตัวนี้ก่อน จากนั้นเราก็ให้ความสัมพันธ์ที่ปลาย flange กับตัวหน้าแปลนของ T-way valve กำหนดใหม่จะขยับมาต่อให้กับเรา ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย อันนี้เป็นวิธีการใส่ในส่วนของ New Custom Part นั่นเอง ในส่วนของการเดินรูทท่อ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ